อดีตนักร้องดังช็อกเป็นมะเร็งปากมดลูกในวัยเพียง สามสิบ ปี โชอา อดีตสมาชิกวง Crayon Pop ได้เปิดเผยข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของเธอผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยเธอต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก และได้แชร์ประสบการณ์ขณะเข้ารับการรักษา พร้อมทั้งเล่าถึงความยากลำบากที่เธอต้องเผชิญ เธอได้เริ่มต้นด้วยการบอกว่า ฉันรู้สึกระมัดระวังในการพูดเรื่องนี้ เนื่องจากมีคนมากมายที่ต้องทนทุกข์ทรมานมากกว่าฉัน แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันสามารถเล่าเรื่องของตัวเองได้แล้ว ซึ่งเธอหวังว่าสิ่งที่เธอแชร์จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังเผชิญความยากลำบากเช่นกัน โชอา ได้พูดถึงสุขภาพของเธอในวัยเด็กที่ดีมาก แต่กลับต้องเผชิญกับการวินิจฉัยโรคมะเร็งในวัย สามสิบ ปี เธอเปิดเผยถึงวิถีชีวิตในอดีตที่เต็มไปด้วยอาหารขยะและความเครียด ซึ่งตอนนี้เธอเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก นอกจากนี้เธอยังได้ทำการผ่าตัดและมีการพูดถึงอนาคตในการมีลูก แม้ว่าจะมีอุปสรรคหลายอย่าง แต่เธอก็ยังมีความหวังที่จะเป็นแม่และช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆ เธอยังได้กล่าวให้กำลังใจทุกคนว่า แม้ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในที่มืดมนหรือกำลังลำบากแค่ไหน โปรดจำไว้ว่ามันจะผ่านไปได้ พร้อมทั้งขอบคุณแฟนๆที่ติดตามเธอ โชอา เริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงกับวง Crayon Pop ในปี สองพันสิบสอง และมีเพลงฮิตอย่าง บาบาบา ก่อนที่วงจะค่อยๆเฟดตัวออกจากวงการ ทางทีมข่าวขออวยพรให้คุณโชอาหายไวๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ